สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศหน้างานนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง อันนี้พี่น้องมาหมู่เจ้าว่าเบิ่ง ทั่วฮอด 3 ทุ่มสิมีบ่อนอยู่บ่พี่น้อง คืออันนี้คือบรรยากาศนะครับ ช่วง 6 โมงแลงนะครับ 5 โมงกว่าๆ สิ 6 โมงนี่พี่น้อง สาดเริ่มเต็มหน้าฮ้านแล้วนะครับ คันผู้ใดมาช้านำบริเวณนี้ก็สิบ่มีหม่องอยู่เลยพี่น้อง คนหลายหลาย เป็นงานบุญมหากฐินครับพี่น้อง น่าสิแม่นกฐินสามัคคีครับ แต่ว่ามีเจ้าภาพหลักทางไกลมานะครับ สืบทราบว่านะครับ อันนี้คือโบสถ์หลวงปู่ บ่ทันได้เข้าไปกราบนะครับพี่น้อง สะออนพี่น้อง สะออน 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 เบิ่งไทพี่ไทน้องเฮามา อาจจะมาจากฝั่ง สปป. ก็มีครับพี่น้อง เพราะว่าสมัยแต่กี้อยู่นำอันอีพ่อวีนั่น อันมาลำอยู่ท่าบ่อหนองคายนี่ พี่น้องเขามาปูสาด เพิ่นข้ามฝั่งมานะครับ มาปูสาดถ่า ผู้ลางคนก็มานอนถ่าหมอลำตั้งเวทีก็มีได้ครับ ตรงนี้คือบรรยากาศเก่าๆ นะครับ บรรยากาศที่เป็นตาเบิ่งว่าเถาะไป ไปสอบผู้ใดหนอ กล้าไปถามบ่เนาะบัดนี้เนาะ
สำคัญยิ่งใหญ่มีใบ
ครับ นี่คือบรรยากาศ
แต่ปัจจุบันนี้
ไปหาแนวกินก่อนเด้อ
ขึ้นมาก็มณฑปเจดีย์มณีศรีสัตนาคประธานพร
อันนี้คือฮ้านเล็กของเฮานะครับ
ธงชัยมหาราช คำที่ว่าเสาอโศกนี้ ใครได้ไปกราบขอพรท่านจะหมดทุกข์หมดโศก
อันนี้อัน
หมด
งามงามไหมพี่น้อง เขาบ่ทันได้เข้าไปกราบอยู่
สิ่งใดอย่างไรใดๆ ไม่ได้เข้ามาหา ไม่ได้เข้ามาเบียดเบียน แต่มีแต่ความสุขความสมหวัง
หมูปิ้งทรงเครื่องนะครับ ร้านค้าร้านขายหลายบักคักพี่น้อง
มาวาสนา ผู้ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดจำปาทอง มีหลวงพ่อใหญ่อินแปลงครับ หนึ่งอและหนึ่งองค์ โด่งดังก้อง วัดจำปาทองหนองยางคำลำเลียงหา อิทธิฤทธิ์เลิศล้ำได้นำพา กองนาหนาตำบลตั้งใกล้
โอ้ ร้านค้าร้านขายแบบหลายเลยพี่น้อง
ขออนุโมทนาบุญนะครับ นายเอื้อ อินสวัสดิ์นะครับ จากประเทศ
อัน นี่น่าจะเป็นมณฑปเจดีย์อิหยังสักอย่างนะพี่น้อง งามๆอารยะคัก นี่คือประตู โอ้อันนั้น น่าจะเป็นทางเจ้าภาพเพิ่น นะครับ อันนี้จะเป็นเซตผ้าโปร่งเซตเสื้อผ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งมณฑป
สาธุอยู่แม่ขอครับเป็นสมองต่อเลยครับ
คำที่ว่าปฏิภาณสมบัตินี้มหาปฏิภาณมาแล้วนะ มาเยือนแล้ววัดจำปาทอง ไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์ประไพ ครับก็สาธุบุญด้วยนะครับ คำสาธุคำเดียวนี้ดัง
พาพี่น้องย่างมาเบิ่งสา
ไปถึงสามโลก
อันขี่รถอ้อมประมาณ5-6โลนี่แหละพี่น้องข้อยเข้ามาอั่น
คำสาธุสั้นๆนี้ดังไกล
ทางไฟเขาเจ้าว่ามันสิใกล้พะนะ
สุดถึงสวรรค์ ตั้งจิตใจและพูดกันเพียงเท่านั้นก็ได้บุญ
ขี่รถอ้อมแฮ่งไกลกว่าเก่า
ท่านสาธุออกจากจิตเพียงแค่คิดบุญก็หนุน ถ้าจิตใจขาวไม่ขุ่นสาธุบุญได้บุญเอ่ย
สาธุ
สาธุกุศลจิตกุศลเจตนา
องค์ปู่เทวสัตตนาคราชประทานพร
ของบรรดา
สาธุหลวงปู่ให้ลูกหลานชื่อเสียงโด่งดังเด้อ
เจ้าภาพผู้ใจดีและเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจประเสริฐล้ำเลิศด้วยคุณงามความดี
รถแห่ อันนี้สิบ่แม่นของคุณเบลระฆังบ่นี่
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเด้อ
เพราะว่าเห็นเพิ่นเอาลงเฟซ ดูต่อดูอยู่
ได้มากราบหลวงพ่ออินแปลง
อันรถแห่แบบนี้เพิ่นน่าจะแม่นครับ
ได้มากราบขอพรพระอริยสงฆ์
อารยะแรง
14 องค์เป็นลูกเหมือน
ป๊าดมุมถ่ายรูปก็มีเด้พี่น้อง
ในมณฑปเจดีย์ท่านได้มาบูชาผ้าไตร ขอพร จากหลวงพ่ออยู่ในมณฑปเจดีย์มณีศรีสัตนาคได้มาปิดทอง
อันนี้คือ รถทีมงานนะครับรถบัส
หัวใจของมณฑป
สิมาจอดอยู่
หรือว่าจะเป็นหัวใจของทางพระพุทธศาสนาก็ได้
อีกฝั่งหนึ่งของงานเลยพี่น้อง พู้นพู้นหมู่เจ้าเห็นนั่นทางเข้าบ่
โอวาทปฏิโมกข์ นั้นเป็นของคุณ
แล้วก็ขี่อ้อมมานำเสาไฟมา
ครับคุณ โยมหรือว่า
แล้วก็อ้อมไปพู้นเด้บัดนี้สุดเขตทางพู้น
สายบุญสายศรัทธาทุกท่าน ได้มาทำบุญร่วมกับทางวัดจำปาทองหนองยางคำนั้นท่านจะมีแต่ความสุข
อันนี้ยามลอยกระทงคือสิเป็นตาเบิ่งเนาะนี่เนาะคือสิงาม
ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ดังใจที่ปรารถนา คำที่ว่าหลวงพ่ออินแปลงนี้สามารถแปลงได้ หลายสิ่งหลายอย่าง แปลงทุกอย่างให้ เป็นเงินและเป็นทอง เป็นบุญวาสนาบารมียิ่งใหญ่
โอ้เพิ่นฉลองสมโภชตัวนี้
นั้นก็เป็นไปได้ แถมก็ยังมี ทางมณฑปอีก มณฑปเจดีย์มณีศรีสัตนาคนี่แหละถึงจะเล็กแต่ยิ่งใหญ่ หาใครเหมือน คอยพร่ำเตือนให้คิดวินิจฉัย นึกถึงศีลธรรมบำบัดใจเนี่ยครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ คำที่ว่ามณฑปเจดีย์ หาที่ไหน รู้สึกว่าจะหาดูได้ยาก ในจังหวัดหนองคาย
โอ้ งาม
มีตรงนี้แหละ มีตรงนี้แหละ วัดจำปาทองหนองยางคำนี่แหละ สำรวมในอินทรีย์นี้
พี่น้องมางาม
มีสังวร สมาธิปัญญานำพาสุข ให้ปลอดทุกข์งดงามตามคำสอน มัชฌิมาอบอุ่นอันสุนทร ที่แน่นอนอริยสัจสมบัติจริง องค์พระพุทธสาวกคอยปกปัก มีอารักษ์เทพเพื่อปราบเสือสิงห์ ครับ พญานาคซาบซึ้งมาพึ่งพิง
สวัสดีค่ะ
กำจัดสิ่งมารร้าย
เหลืออยู่หม่องเดียวพุ้นล่ะ อยู่นำกันพุ้นล่ะ ไปพุ้นล่ะมา เออ พออยู่นี่มันเต็มมาแล้ว หลังฮ้านแคบ
เชิญเข้าไปกราบใจจริงหวังสิ่งไหน จะสำเร็จด้วยดีและมีชัย
โอ้ ของงามอันนี้เพิ่นพี่น้อง งาม
ความยิ่งใหญ่ งาม อยู่ในมณฑปเจดีย์แห่งนี้เอ่ย
เบิ่งสิพาไปเบิ่งหลังฮ้าน
คุณโยมญาติธรรม
แคบอยู่ดิ
ลูกเต้าเหล่าหลาน พ่อค้าแม่ขาย พ่อตาแม่ยาย ขอพรได้ครับ เป็นวันธรรมดาก็เข้ามากราบขอพรได้นะครับ ขอพรได้ทุกวัน วันงานอย่างวันนี้ ถ้าวันงานนี้ก็สำคัญยิ่ง ที่ท่านจะเข้าไปกราบขอพรจากใจจริงหวังสิ่งไหน จะสำเร็จด้วยดีและมีชัย ความยิ่งใหญ่อยู่ในมณฑปเจดีย์มณีศรีสัตนาคตรงนี้เลยครับ เชิญทุกท่าน เรียนเชิญทุกคนนะครับ กราบขอพร ขอบุญญาบารมีซะ ลูกเต้าเหล่าหลานจะได้เรียน
มาเบิ่งหลังฮ้านครับพี่น้อง จักอันใดเป็นอันใด
จะได้เป็นเจ้าผู้ในอนาคตต่อไป ครับ คำที่ว่ากราบขอพรนี้ ขอยศถาบรรดาศักดิ์ หรือท่านอยากจะ
แล่นหลีกกันเอา อันนี้บุ้งข่อยอยู่ เขาเจ้าบ่ทันมาเฮ็ด ออกจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ นะครับ บรรยากาศหลังเวที
อยู่ในมณฑปเจดีย์มณีศรีสัตนาค ประทานพร ท่านไปขอพรได้นะครับ บูชา
จักอันใดเป็นอันใด ค่ำมาแลงมา ซั่นอิหยัง ซ่า ตะเว็นตกดินแล้วก็เฮ็ดงานยากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างเวทีนะครับ อันนี้บุ้งข่อยเด้อนี่เด้อ นี่หม่องนี้ก็มีที่ดิ แต่ว่ามันเข้ามาบ่ได้ มันบ่มีบ่อนเข้า บ่อนเข้านะครับ คันพี่น้องผู้ใดมายามก็เข้ามาหม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะอาสมอยู่ข้างกำแพง ลอดอันนี้มาจักหน่อย เนี่ย ไผนี่ยืนพะวึงอยู่นี่ พอดีเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ่ได้ถ่ายคลิปโดนโดน จะว่ายากว่าง่ายอิหยังนะครับ มายามเด้อพี่น้องไทยอุดรหนองคายนะครับ นี่สถานที่หม่องนี้ล่ะ เข้ามาหลังเวทีหลังกำแพงก็สิพ้อพอดี อาสมกว้างนะครับ